หนึ่ง ตุลาคม สองห้าหกแปด
แต่ว่าชื่อของเราก็กับพี่แต่ก็ยินดีและภูมิใจ มันนี้ขอเป็นของลาไปงานแต่ง ก็เลยได้ยกเรียนยกน้อง จะไม่ดีใจอย่าพิเศษ วันนี้สิขอจะตาลงก็สิไปหาคนโง่อยู่ฟ้าโคไฟเอามาปนให้อายได้กินน้ำกันคนไปดีๆทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอายจ้ามาซอยปีแน่ ปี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 เลือกนะมาเอาอีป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 ีแน่ปี กูเนี่ยปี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 เจ็บตายกูเนี่ยปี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 แน่ที่ขาดใจตายย้อนบอกกูเนี่ยปี ที่เขาโรงเรียนไปซื้อเดือนเพชรอันว่ากับปี เองเลยตั้งแต่ยืนโตดำถึงปี แล้วก็ยินดีและภูมิใจ ตอนนี้ขอเป็นขอลาไปงานก็เลยตอนแรกยุคเรียนยุคสองเมื่อนี้สิขอจะตาลงทงว่าสิไปหาคนโคอยู่ฟ้าพวงให้อายได้กินน้ำกันคนไปดีๆทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอายจ้ามาซอยปีแน่ กูนี่ปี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 เจ็บหลายกูนี่ปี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 เกือบตายมาเอาปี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 แน่ที่ขาดใจตายก็โคในปี กูนี่ปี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 เจ็บหลายกูนี่ปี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 เกือบตายมาเอาปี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 แน่ที่ขาดใจตายก็โคในปี ว่าสิไปหาคนโคอยู่ฟ้าโคไฟเอามาปนให้อายได้กินน้ำกันบนไปดีๆทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอายจ้ามาซอยพี่แน่ กูนี่กี่ปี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 เจ็บหลายกูนี่กี่ปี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 เลือกนั้นมาอีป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 ีแน่อายที่ขาดใจตายย้อนบอกโอเลปี กูนี่กี่ปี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 เจ็บหลายกูนี่กี่ปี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 นั้นมาอีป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 ีแน่อายที่ขาดใจตายย้อนบอกโอเลปี
บรอชาขอบคุณครับ ส่งกันไปแล้วกันนะครับผมสำหรับรอบบัตรธรรมดานะครับผมนะฮะค่อยๆลงเวทีกันนะครับผมเดี๋ยวรอบหน้านี้นะครับผมมีผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมหลายๆท่านเลยนะฮะบัตรเหมาบัตรกันมาแล้วนะครับผมนะแล้วก็ขอผลงานเพลงร่วมสมัยกันมาด้วยนะครับผมเอาพี่อัดเหมาอัดบัตรเหมาหน่อยจ้า
จากบริษัทมิสเตอร์โทนี่เพสแมเนจเมนต์